การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น การตั้งครรภ์ในวัยรุ่น หมายถึงการตั้งครรภ์ในสตรีที่มีอายุระหว่าง 10-19 ปี สถานการณ์ในประเทศไทยจากข้อมูลของกรมอนามัยพบว่าการมีเพศสัมพันธ์ของวัยรุ่นมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจาก10%ในปีพุทธศักราช 2544 เป็น40%ในปีพุทธศักราช 2552 และเริ่มมีเพศสัมพันธ์อายุน้อยลงเรื่อยๆ การตั้งครรภ์ในวัยรุ่น สาเหตุก็เกิดมาจากการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร โดยไม่มีการป้องกัน สาเหตุของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร 1. ปัจจัยด้านพันธุกรรม พัฒนาการทางด้านร่างกายและจิตใจของวัยรุ่น การเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะฮอร์โมนในร่างกาย มีผลกระตุ้นให้สนใจในเพศตรงข้าม รวมทั้งแรงขับตามธรรมชาติที่ทำให้ใคร่รู้ใคร่ลองในเรื่องของเพศ จึงทำให้เกิดการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ตั้งใจขึ้น 2. วัยรุ่นขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเพศ โดยเฉพาะวัยรุ่นที่มีแฟนหรือคนรัก หากไม่รู้จักปฏิเสธเมื่อถูกขอ มีค่านิยมสมัยใหม่ที่ผิดๆเกี่ยวกับเรื่องเพศ คือเห็นเรื่องเพศเป็นเรื่องธรรมชาติ และการมีเพศสัมพันธ์ตามกระแสวันสำคัญ 3. การอยู่หอพักหรืออยู่ห่างจากพ่อแม่ผู้ปกครอง การเที่ยวสถานเริงรมย์ การเที่ยวงานปาร์ตี้ต่างๆ การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ การใช้สารเสพติดจึงทำให้ขาดสติ 4. การอยู่สองคนระหว่างชายกับหญิงในที่ลับตาและบรรยากาศพาไปให้เกิดการมีเพศสัมพันธ์ได้ 5. สถาบันครอบครัวและศาสนาที่ทุกวันนี้เริ่มอ่อนแอลง เด็กได้รับความอบอุ่นจากครอบครัวน้อย จากการที่พ่อแม่ต้องวุ่นอยู่กับการทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูลูก หรือบางครอบครัวมีปัญหาหย่าร้าง จึงทำให้ต้องแยกทางกันทำให้เด็กต้องออกไปหาความอบอุ่นจากเพื่อนหรือแฟน ซึ่งทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะทำให้เด็กกลุ่มนี้จะมีพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสมได้ เด็กในยุคปัจจุบันจะห่างไกลวัดไม่ค่อยจะทำบุญตักบาตรจึงทำให้ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ 6. เรื่องเพศได้ถูกนำมาเสนอออกทางสื่อต่างๆจำนวนมาก ซึ่งยังไม่นับรวมถึงสื่อลามกอนาจารที่มีอยู่มากมายทำให้เด็กวัยรุ่นเข้าถึงเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้น 7. สภาพแวดล้อม เด็กที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี พบเห็นสิ่งที่ไม่ดี เช่น เห็นคนรอบข้าง หรือคนในชุมชนมีเพศสัมพันธ์กันก่อนวัยอันควร เห็นบ่อยๆ ทำให้เห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา จึงทำให้เกิดการทำตามเยี่ยงอย่าง 8. การเลียนแบบพฤติกรรมตะวันตก อาทิ การจับคู่อยู่กิน การเก็บแต้ม หรือการนอนกับผู้ชาย การมีเพศสัมพันธ์กับเพื่อน 9. วัยรุ่นมักหลงอยู่กับวัตถุนิยมมากเกินไป และชอบตามเพื่อน เมื่อตัวเองไม่ได้ก็ต้องหาวิธีที่จะทำให้ได้มาอย่างเพื่อน และวิธีที่เร็วที่สุดก็คือการมีเพศสัมพันธ์แลกกับเงิน นายแพทย์พีรยุทธ สานุกูล ผู้อำนวยการสำนักอนามัยเจริญพันธุ์กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า สถานการณ์การตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ หรือท้องไม่พร้อมในประเทศไทย โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่น ยังเป็นปัญหาที่น่าวิตก และจำเป็นต้องมีการรณรงค์ให้ความรู้อย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันยังให้ความสำคัญกับการส่งเสริม ให้มีการเกิดอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้เกิดการวางแผนครอบครัวอย่างยั่งยืนในสังคมไทย ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นส่งผลกระทบกับครอบครัวและสังคม ก่อให้เกิดปัญหาที่ตามมา ทั้งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การตั้งครรภ์ไม่พร้อม การทำแท้ง ผลกระทบกับการเรียน สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการมีความรักในวัยเรียน การมีเพศสัมพันธ์โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ขาดความรู้ความเข้าใจในการป้องกันตนเอง ครอบครัวไม่มีเวลา และสิ่งสำคัญ วัยรุ่นเข้าถึงสื่อออนไลน์ได้ง่ายมากขึ้น อย่าปล่อยให้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของคุณ Stop Teen Mom หยุดการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ครอบครัวอบอุ่น วัยรุ่นยั้งคิด ไม่รักในวัยเรียน ไม่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร ด้วยความปรารถนาดีจากโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอ่างทอง กรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์